สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วันนี้ผมจะมาแกะกล่องเจ้าโน้ตบุ๊ก Acer ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะแกะให้ดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ส่วนสเปคผมจะไม่ลงรายละเอียดอะไรมากนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยกับสถานที่ที่ผมถ่าย มันเป็นโต๊ะทำงานผมนะครับ ก็อาจจะมีอะไรที่มันรกหูรกตาบ้าง ต้องขออภัยด้วย เอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่ ที่เรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ถึงแม้จะเป็นวิดีโอแกะกล่อง แต่ผมก็แกะไปแล้ว แต่ก็เก็บมาใส่ประกอบให้เหมือนเดิม แล้วก็แกะให้ผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็คือ Acer Aspire สาม รุ่น เอ สาม หนึ่ง ห้า ห้า แปด ห้า ห้า อี เอ็กซ์ ยาวเหลือเกินชื่อ เอาล่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องกัน นี่คือกล่องชั้นนอก สังเกตว่าตรงนี้ผมได้แกะไปแล้วนะครับ กล่องด้านหน้าของตัวกล่องก็จะมีโลโก้ Acer ตัวสีดำขนาดใหญ่ แล้วก็ด้านข้างของทางนี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็จะมีของรายละเอียดต่างๆ ทั้งตัวกล่องแล้วก็ตัวเครื่องของโน้ตบุ๊กโดยประมาณ ส่วนด้านนี้ก็จะมีฉลากของกล่องตามปกติที่กล่องทั่วๆไปเขามีกัน แล้วก็เป็นอะไรที่บอกว่าเออติดไฟได้นะนะครับ ทีนี้เราก็มาดูข้างในกันเลยดีกว่า ผมจะคว่ำแบบนี้ แล้วก็จะคว่ำบนตักอ๋อมีไฟฟ้าสถิตด้วย ด้านในไม่มีอะไรนะครับ ก็วางทิ้งไป นี่คือกล่องชั้นใน กล่องชั้นในก็จะมีโลโก้ Acer ตัวขนาดใหญ่เหมือนกันกับกล่องนอก ส่วนทางนี้ก็จะมีเรื่องของโลโก้ที่เราดูไปเมื่อสักครู่หนึ่ง มันเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ ก็คือเราเห็นโลโก้ของไม่ใช่สิ เราเห็นรายละเอียดของกล่องชั้นในจากกล่องชั้นนอก งงไหม ไม่งงเนาะ ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มี Acer ตรงนี้ Acer ตรงนี้ ด้านบนก็มี Acer Intel Inside บอกว่าข้างในโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็น ซี พี ยู Intel เพราะว่า Intel Inside ง่ายนะครับ ด้านล่างของตัวกล่องก็ไม่มีอะไรนี่ ก็เป็นรายละเอียดโน่นนี่นั่น แล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยกับกล่องนอก แต่ว่าก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมออกมาเล็กน้อย ซึ่งเราจะขอผ่านไป กล่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องนอกกล่องใน ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่เปิดคนแรก ก็จะต้องใช้คัตเตอร์กรีด ส่วนใหญ่แล้วนะ ก็จะกรีดตรงนี้ แล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้เป็น เอ่อ เป็นเทปที่บอกว่า นี่ มีการกรีดแล้วนี่ เพราะว่าผมกรีดไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการกรีด มันก็จะดูสวยงามและสมบูรณ์ เราก็จะเปิดสลักตรงนี้ออกมานะครับ เป็นฝา แล้วก็เปิดออกมา แล้วก็เปิดออกมา อุ้ย ไม่ใช่ ต้องเปิดอย่างนี้ เปิดเหมือนกระเป๋าเงิน ด้านในเป็นเช่นนี้นะครับ เดี๋ยวขอถือให้มันคงก่อน เดี๋ยวมันหล่น ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเรา เอาหัวดันไว้ นี่ นะครับ นี่จะเห็นตรงนี้เลย อุ๊ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะ ให้ติ้งต่างว่ามันอยู่ในกล่องก็แล้วกันนะครับ ผมลืมเก็บ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ด้านในกล่องมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ มันก็คืออะแดปเตอร์ นี่ เจ้าอะแดปเตอร์ตัวนี้ปล่อยไฟให้กับโน้ตบุ๊กขนาด สิบเก้าจุดศูนย์ โวลต์ สองจุดสามเจ็ด แอมป์ ประมาณสัก เอ่อ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง วัตต์ นะ ตามสลาก ฉลากสิ อืม ไม่ใช่สลาก สิ่งถัดมาก็คือ ปลั๊กไฟเลี้ยง ปลั๊กไฟที่ต่อจากตัวอะแดปเตอร์เข้ากับปลั๊กไฟบ้านกระแสสลับ วางไว้ตรงนี้ และด้านในของตัวกล่อง ก็จะมีเป็นสกรูน็อต นี่ครับ สี่ตัวเลยนะ สี่ตัวเลย เห็นหรือเปล่าไม่รู้ มันบอกว่า Hard Disk Upgrade Screw ก็คือเป็นน็อตเอาไว้ใส่ Hard Disk Upgrade สี่ตัว และตรงนี้ก็จะเป็นซอง ซองสีน้ำตาลนะ ไม่ใช่ซองขาวนะ ซองขาวนั้นแย่เลย อ้าว ได้สีขาวจริงด้วย อ้อ ไม่ใช่ มันก็คือเหมือนกับรายละเอียดต่างๆที่แถมมานะครับ น่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายอะไรอย่างนี้แหละนะ ก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นคู่มือที่แท้จริง นี่ นะ กางออกมาก็เป็นคู่มือนะครับ มีภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ นี่ เพื่อนๆสามารถจะเข้าใจแล้วก็ใช้งานได้อย่างถูกต้องด้วยคู่มือนี้ แล้วก็มีเป็นอะไรเนี่ย พาสปอร์ตด้วยนะ อ๋อ นี่ มีพาสปอร์ตด้วย เป็นไงล่ะ ไม่ต้องไปทำนะครับ มีแล้ว แล้วตัวนี้ก็เป็น เอ่อ เหมือนกับหนัง เอ่อ สมุดคู่มือรับประกัน ก็จะมีภาษา บลาบลาเยอะแยะ มีภาษาไทยด้วย ไม่ต้องห่วง จบแล้วนะครับสำหรับของแถม แถมจริงๆ อ้อ อย่างหนึ่งที่ลืม มันแถมเจ้านี่ด้วย แน่นอนว่าโน้ตบุ๊กจะขาดกระเป๋าไม่ได้ มันจะต้องมีกระเป๋านะครับ ไม่งั้นมัน เอ่อ ผิดพรบ <laughs> นะครับ กระเป๋าก็เป็นธีมของ Predator นะฮะ ซึ่งอ่าเป็น เหมือนกับเป็นธีมชูโรงของ Acer เขาอะนะ เท่าที่ผมทราบนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋านะ ด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ คล้ายๆกับโลโก้ Predator อะไรนะ นี่ตรงนี้เลย เป็นสีเทาๆนะครับ กระเป๋าเป็นโทนสีดำแล้วก็มีเส้นเล่นลวดลาย เล่นสีเป็นสีแดงนะครับ ตามขอบนะฮะ ก็จะดูดุดันนะ อย่างนี้เลย ด้านในเป็นช่องขนาดใหญ่นะครับ กระเป๋าชั้นนอก ซึ่งซึ่งถือว่าเออใส่ยาบ้าได้เยอะนะ หลายกิโล พูดไปนั่น ตรงนี้ก็เป็นช่องใหญ่นะครับ ช่องใหญ่ใหญ่จริงๆนะ เอาหัวคนใส่ได้อะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ตายได้นะ อย่าไปทำอย่าไปทำอันนั้น อันนั้นผมล้อเล่น นะครับ ตรงนี้เลย ด้านหลัง ในช่องใหญ่เมื่อสักครู่หนึ่ง ตรงนี้จะเป็นตัวที่ใส่โน้ตบุ๊กนะ นี่ท่านก็ใส่โน้ตบุ๊กเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็ ใช้เจ้าเทปนี่ ปิดกับเหมือนกับตีนตุ๊กแกปิดตรงนี้นี่ โน้ตบุ๊กก็จะถูกล็อกอยู่ในนี้นะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆใส่โน้ตบุ๊กในนี้แล้วสะพายกระเป๋าแล้วก็ไปกระโดดเฮฮาปาร์ตี้ก็สามารถที่จะอยู่รอดได้อย่างปลอดภัยนะ ไม่กันน้ำนะลืมบอก นี่ ช่องนี้ก็สามารถที่จะใส่โน้ตบุ๊กอีกตัวหนึ่งก็ได้ หรือจะใส่อะไรก็ได้ตามที่สะดวก ส่วนด้านนี้นะครับเป็นที่มันติดกับกระเป๋าชั้นนอกก็จะเป็นซิปนี่ซิป ซิปเป็นซิปนะฮะ เปิดออกมาด้านในซิปไม่มีอะไรนะครับ หมดแล้วนะ แล้วก็เรื่องของสายสะพาย ก็จะเป็นนี่ สมมุติว่าเราใส่กระเป๋าใช่ไหมสะพายกระเป๋าเนี่ย มันจะโชว์ตรงนี้ให้เห็นเลยบอกว่าอ๋อนี่กระเป๋าของ Acer นะ โอ้โห มันหล่อจริงๆนะ ยิ่งกว่าณเดชน์ ใช่ปะวะ แล้วก็ในเรื่องของ ผิว เอ่อ ผิวกระเป๋านะเขาเรียกว่าอะไร ผ้าแล้วกันแล้วก็จะสกรีนลาย Predator มานะนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กระเป๋าเอ่อด้านนี้หรือด้านนี้นะนี่ เออนะครับลวดลายถือว่า เจ็บแสบยิ่งนัก แล้วก็เรื่องของซิปนะครับก็ มีที่จับมาให้อย่างไม่ยากเย็นนักนี่ สามารถที่จะดึงแล้วก็กระซวกไปได้เลยนี่ปิด ปิดนะฮะนี่ ซิปก็จะเป็นเหมือนกับเป็นยางอะนะพับไปพับมานะครับ เพื่อให้เราที่จะดึงซิปได้อย่างสะดวก ซิปก็ไม่ได้ถือว่าไก่กานะนะเออเกือบจะอาราเล่แล้ว แต่ว่าไม่เกี่ยวกันไม่เป็นไร อันนั้นมั่ว เอาละเรามาดู พระเอกกันดีกว่านะครับ พระเอกก็คือเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้กล่องไม่จำเป็นแล้ววางทิ้งไป นี่ มันก็จะมีโฟมกันกระแทกมาพร้อมกับผ้าที่กันริ้วรอย กันนะ กันผีเข้า อ่า นี่ อันนี้ก็โฟมนะครับ โยนทิ้งไป ไม่ต้องทิ้งนะ จริงๆ เก็บไว้ก็ได้ โฟม โยนทิ้งไปนะครับ ตรงนี้เป็นซองผ้า ซองผ้าที่เอาไว้ปกป้องเรื่องของริ้วรอย หรือจะอะไรก็แล้วแต่จากพยานอันตรายทั้งปวงนะ นี่ ซองผ้านี่เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปใส่หนังสือเรียนได้นะ ไม่แห่เก๋ไก๋นะ ไม่มีโลโก้ Acer นะครับ ก็เขียนเอาเอง นี่ เอาละนี่คือโน้ตบุ๊ก Acer นะครับ นี่ สวยงามนะ สวยงาม มา เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ธีมนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีเงิน อ่า สีเงิน โทษทีขออภัย สีเงินนะครับ แล้วก็จะมีสกรีน Acer ตรงนี้เป็นลักษณะที่เงานะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูด้านหลังเลย ด้านหลัง ด้านหลังถือว่าก็เรียบง่ายนะครับ เรียบหรู เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้เน้น gaming อะไรอย่างนี้ แต่สเปคก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ผมไม่เอ่ยละกัน เพราะว่านี่คือวิดีโอแกะกล่อง ถ้าเกิดรีวิวผมจะต้องเอาไปใช้สักหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ เพื่อให้รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ของเขาของเขา นี่ด้านหลังนะครับก็จะมีช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่ มองเข้าไปจะเห็นทองแดง นี่เส้นเบลเลอร์เลยนะ แล้วก็มองเห็นพัดลมหนึ่งตัวนะครับ ที่เอ่อเป่าลมออก เป่าลมออกนะ ออกมาด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของยางกันลื่น สี่ จุดตรงนี้ แล้วก็จะมีเรื่องของฉลาก แล้วก็มีอะไรอีก ลำโพงนี่ สองช่องซ้ายขวา ตรงนี้เป็นแลนนะ นี่เป็น เป็นช่องแลน เดี๋ยวเอาไว้ดูข้างๆ นี่ช่องแลน มา เดี๋ยวเราดูตรงนี้เลย ตรงนี้จะมีคำว่า Aspire เป็นแบบ เป็นเส้นบางๆอ่ะนะครับ เป็นสกรีนมาบางๆ ให้ดูแบบ เอ่อกึ่งรุนแรง กึ่ง กึ่งหล่อนะ มันดูแบบ มันดูแบบตัวหนังสือห่างๆ แล้วมัน มันให้ความรู้สึกที่แบบ ไม่รู้ดิ บรรยายไม่ถูก อ่ะ ข้ามไป ไม่เป็นไร ตรงนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ถ้าเราหันโน้ตบุ๊กเข้าด้านข้างแบบนี้ จะอยู่ด้านซ้ายนะฮะ ด้านซ้ายของตัวเรา มา มาดูด้านซ้ายกัน ด้านซ้ายก็จะมีนี่เลย ช่องแรกเลยนะครับ ก็เป็นช่องเสียบ ไอที่ชาร์จนะครับ ไอ ไอที่ชาร์จของเรา ถัดมาเป็นช่องแลนนะครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า อาร์ เจ สี่สิบห้า นี่เขาเรียกหัวแลนเปล่าวะ เออ ช่างมัน เอาเป็นว่าช่องแลนก็แล้วกันนะครับ นี่ช่องแลนตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ นะครับ ผมคิดว่าน่าจะ สี่ เค ขึ้นแหละนะ แต่กี่เฮิร์ตซ์ก็ไม่เป็นไร ค่อยไปดูในคู่มือ สงสัยสอบถาม Acer เขาได้ อีกสองช่องเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินอลามเชียว นี่ แล้วเรามาดูด้านขวาของตัวเครื่อง ก็จะมีช่อง เอ่อ ถ้าเพื่อนๆไปที่ตามห้างสรรพสินค้าแล้วเห็นเขาวางโน้ตบุ๊กขายกันนี่เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาจะล็อกสายอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนกับสายกันขโมยแล้วก็จะมาคล้องที่ตรงนี้นะ เอาเป็นว่าไอช่องล็อกก็แล้วกัน ผมจะเรียกอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็มีโลโก้ ยู เอส บี เป็นสีดำ โลโก้ ยู เอส บี เป็นโลโก้แบบธรรมดาที่ไม่ได้บอกว่าเป็น super speed หรือว่าอะไรอย่างนี้นะ ส่วนตรงนี้เป็นช่องไมค์นะครับ ช่องไมค์และช่องหูฟัง พูดง่ายๆก็คือว่าสามารถที่จะเอา หูฟังโทรศัพท์เนี่ยมาเสียบใช้ได้เลยนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งเป็นไมค์ทั้งเป็นหูฟังได้ในตัวเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหูฟังธรรมดาที่ที่เป็นหูเอ่อหัว ที อาร์ เอส เสียบเข้าไปมันก็จะเป็นหูฟังธรรมดา หรือว่าเป็นไมค์แบบ ที อาร์ เอส ก็เสียบเข้าไปก็จะเป็นไมค์ธรรมดานะครับ เสียงไม่ออกนะ บอกไว้เลย อืม ถ้าเป็น ที อาร์ เอส นะ อ่า ย้ำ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  ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ ไฟสองช่องตรงนี้ ไฟด้านซ้ายหรือขวาท่านผู้ชมวะ อืม ขวา อ่ะ ซ้ายมือผมแล้วกัน ซ้ายมือผมแล้วกัน ซ้ายมือตรงนี้จะเป็นสถานะชาร์จนะครับ แต่สีอะไรผมไม่ทราบ ยังไม่ได้เปิดดูเลย แล้วก็ไฟอีกดวงหนึ่ง ด้าน ด้านขวามือของผม ก็จะเป็นไฟสถานะเปิดเครื่อง ก็คือถ้าเป็นไฟตัวเนี้ยสว่างขึ้นมาก็บ่งบอกว่า อ่ะ เปิดเครื่องนะ คิดว่าเป็นงั้นนะ พูดผิดขออภัย <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ อ๋อ ลืมลืมลืม ตรงนี้มียางด้วยนะ นี่ ตรงนี้มียาง มียาง สาเหตุที่มันมี เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง เปิดมาด้านในนะครับ เปิดเหมือนหีบเงิน จ้าง นี่ ด้านในก็จะมีเป็นผ้า เป็นเอ่อ เหมือนผ้ากระดาษนะ ที่เอาไว้กันหน้าสัมผัสระหว่างตัวจอกับแป้นพิมพ์ เพื่อ เพื่อ เอ่อ ให้เกิดริ้วรอยน้อยที่สุด หรือว่าป้องกันนั่นแหละ พูดง่ายๆนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูจอนะครับ จอก็ถ้าจำไม่ผิดนะ รู้สึกว่าแนวทะแยงเนี่ย สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ เป็นความละเอียดที่ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พิกเซล เป็น ไอ พี เอส ด้วยนะ หมายความว่าเพื่อนๆยืนอยู่มุม สี่สิบห้า องศาซ้ายขวาเนี่ย มองมายังไงเฉดสีก็ตรงนะครับ นั่นคือข้อดีของ ไอ พี เอส กี่เฮิร์ตซ์ น่าจะ เจ็ดสิบห้า มั้ง เดานะ ตัวจอนะครับก็จะมีขอบบางๆตรงนี้ ตรงนี้เป็นรอยนิ้วมือผมไม่เกี่ยวนะครับ นี่เป็นขอบบางๆตรงนี้ อืม ถือว่าบางเลยนะ นี่ด้านข้าง บางเฉียบนะ ตัดคอขาดปะวะ เออ ช่างมันนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น Acer นี่ โลโก้ Acer ที่เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกนะครับ นี่ กดกดได้ ส่วนตรงนี้กดก็จะบุ๋มๆนิดนึงนะ อ่า เป็นเรื่องธรรมดา โลโก้ Acer สกรีนมาติดกับพลาสติกเลย แล้วก็ตรงนี้ด้าน ด้านซ้าย ด้านซ้ายของตัวจอนะครับ ก็จะมีโลโก้สีทอง เขียนว่า Full เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะ นี่เยี่ยมไปเลย ด้านบนก็จะเป็นกล้องนะครับ กล้องเว็บแคม ไม่รู้ความละเอียดเท่าไหร่เหมือนกัน แล้วก็จะมีเรื่องของไมค์สองตัวตรงนี้ น่าจะเป็นไมค์แหละนะ แล้วก็จะมีเหมือนยาง เป็นยางที่เอาไว้ เอาไว้ให้ยกระดับเพื่อไม่ให้จอสัมผัสกับ ตัว ตัวแป้นพิมพ์ตรงนี้ มาทีนี้เรามาดูเลยนะครับ ถัดมานะครับที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็น ลมเป่าออกหรือเปล่า หรือว่าดูดเข้านะ แต่ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นลมดูดเข้านะ เพราะว่าคงไม่มีเจ้าไหนเขาทำให้ลมร้อนมันออกมาตรงนี้ ถูกต้องไหมนะครับ ผมคิดว่าน่าจะดูดลมเข้าและออกด้านหลัง ซึ่งตามหลักพลศาสตร์มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะนะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นการเซาะร่องเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันกับตรงนี้ แล้วก็จะมีฟินระบายความร้อน แต่ว่าไอ้ตรงนี้เป็นร่องธรรมดาที่ทำออกมาแล้ว ผมไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ นั่นก็เป็นดีไซน์ของเขา เอาละทีนี้ปุ่มนะครับ ปุ่ม ปุ่มแป้นพิมพ์ จะบอกว่าเป็นลักษณะ full size ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีปกติแล้วเราซื้อโน้ตบุ๊กบางตัวบางรุ่นก็ให้สุดมาแค่นี้เนาะ คือปุ่ม Enter หรือว่าปุ่ม Shift นี่คือสุดซ้าย เอ่อ ขวาสุดแล้วนะฮะ แต่ตรงนี้มีแถบ numpad นะครับ ก็คือปุ่มตัวเลขมาให้ด้วยนะ ที่สำคัญนะครับ หลายคนหาปุ่มเปิดไม่เจอ ให้มองดีๆนะครับ มันจะมีอยู่ นี่นะฮะ จะเป็นรูปวงกลมแล้วก็มีขีดเส้นตรงมาอย่างนี้ นั่นคือปุ่มเปิดนะ เอาละถัดมานะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็น เอ่อ โลโก้ของ Intel นะครับ Intel Core ไอ ห้า แน่ๆเลยตัวนี้ Intel Core ไอ ห้า Gen อ่ะ ผมก็จำไม่ได้ละนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของโลโก้ service นะ นี่เลย เขาบอกว่า สาม ชั่วโมง service ประมาณแบบว่าภายใน สาม ชั่วโมงอะนะ อ่ะ ก็ลองคุยกับเขาดูเอานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็น touchpad ก็คือ ทัชเลื่อนนะนะ เอ้ย เมื่อกี้ผมชี้ต่ำนี่เห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นเนาะ กล้องมันกว้างอยู่ นี่ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับ เอ่อ คลิกซ้าย ตรงนี้เป็นคลิกขวานะครับ ด้านล่างมุมซ้ายและขวา ตรงนี้ นี่ สามารถเลื่อน สัมผัสต่างกันนะครับ สัมผัสต่างกันนะ ตรงนี้เป็นเหมือนกับเป็นพลาสติกลื่นๆ ก็ไม่เชิงลื่นหรอก แต่ว่าลื่นกว่าสัมผัสกับตัวเครื่องแน่ๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับบอกคุณสมบัติต่างๆของเขานะ Acer Aspire สาม ก็บอกว่ามีเหมือนกับระบบลิฟต์ยกนะ แล้วก็มีเรื่องของความบางของขอบจอ แล้วก็มีเรื่องเอ่อ Wi-Fi นะ แปดสองศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เอ ซี แล้วก็ RAM ดี ดี อาร์ สี่ อัปเกรด รวมถึง เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ จุดชูโรงที่ผมชอบนะ ในของเครื่องนี้ก็คือเรื่องของระบบลิฟต์ยก มันเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้โน้ตบุ๊กอยู่ เอ่อ ถูกพับอยู่นะครับ เมื่อเรากางขึ้นมานะ กางขึ้นมาเพื่อนๆจะเห็นว่า นี่ตรงนี้นะ จะเห็นว่า มันจะมีแถบยกขึ้นมา ก็คือเป็นกลมๆตรงเนี้ยนะครับ ยกขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อสิ่งนี้มาดูกัน นี่นะครับ นี่อย่างนี้เลย มันจะเหมือนกับว่าจะเป็นช่องว่างด้านล่างของเครื่องเพื่อให้อากาศมันระบายได้ดีนะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กบางเครื่อง บางเครื่องเลย เดี๋ยว เอ่อ เมื่อเรากางอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะกางหรือจะพับก็แล้วแต่นะ ด้านล่างของตัวเครื่องจะไม่มีช่อง ช่องว่างของอากาศที่ให้อากาศระบายออกเลย แต่เจ้านี่กลับมี เออ เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ Acer เขาใส่ใจทำนะ ผมไม่คิดว่าจะมีรายละเอียดแบบนี้ในกับโน้ตบุ๊กที่เรียกว่าราคา ราคาไม่แพงอะนะ อืม ถือว่าเป็นโจทย์ที่ดีแล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานด้วยนะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมี นี่ ทีนี้ ไอจุดยางที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ มันจะมีตรงเนี้ย ตรงยาง เป็นลูกยางสำหรับรองเมื่อมันยกขึ้นมานะ เมื่อมันยกขึ้นมาจะเป็นลูกยางรอง แล้วก็ตรงนี้ไม่ได้ใช้งานเมื่อ เมื่อยกนะ ก็ อืม ยกได้สูงเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วของเดิมถึงแม้จะไม่ได้กางออกมาก็สูงใช้ได้ เอาล่ะ ทีนี้จุด จุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่าในเรื่องของ balance ของตัวเครื่องนะ balance ของ ของตัวเครื่องคืออะไร เพื่อนๆอาจจะนึกภาพออกเนาะ เวลาเรากางโน้ตบุ๊กเนี่ย บางเครื่องเนี่ยกางออกมามันจะต้องแบบ เนี่ย มันจะ มันจะมาตามกันอย่างเงี้ยเนี่ย บางทีเราก็รำคาญใช่ไหม แต่เจ้านี่นะครับ สมมติว่าอยู่ใน balance ที่พอดีนะ เส้นระนาบระดับน้ำ เรากางขึ้นมาเนี่ย ตัวเครื่องแทบจะไม่ยกตามขึ้นมาเลยนะ อันนี้ผมไม่ได้กดนะ ผมง้างเฉยๆ นี่ฮะ นี่ อ่า เรียกได้ว่าสมดุลมันดีนะ ผมจะลองตรงไหนดี อ่ะ ไม่เป็นไร ผมก็ลองบนฝ่ามือนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ผมเปิดขึ้นมา ผมคิดว่า balance ตัวเครื่องกับ balance จอถือว่าโอเคเลยนะ ก็คือ balance ของเรื่องของความหนืดความหน่วงอะไรของของบานพับเนี่ย เออ ผมถือว่าทำมาได้ดีนะครับ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมนะ เออ ผมก็อยากจะโกงอยู่หรอก แต่ผมโกงไม่ได้ไงมือผมเต็มแล้ว นะนี่เออเป็นเป็นจุดหนึ่งที่ผมโอเคนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆที่ซื้อโน้ตบุ๊กไปแน่นอนว่าอาจจะต้องเอาไปใช้แบบ นอกสถานที่ใช่ไหมบางทีเราโทรศัพท์อย่างนี้บอกว่าเฮ้ยเปิด Excel ดูหน่อยดิใช่ไหมเราโทรศัพท์อยู่นะมือถืออย่างเงี้ยแล้วพอเราง้างโน้ตบุ๊กใช่ไหมแล้วปรากฏว่าไอ้ตัวเครื่องเนี่ยมันยกตามขึ้นมา เราอาจจะต้องเอาศอกเนี่ยไปเกี่ยวให้มันลงมาแล้วก็เอามือง้างมันออกไปมันก็จะมันก็อาจจะรำคาญใช่ไหมลองนึกดูดิต่อหน้าผู้หญิงอย่างเงี้ยใช่ไหมเออแบบเขานั่งดูอยู่ <laughs> เราก็แบบเอาศอกไปง้างไปคุยไปแล้วบอกว่าเฮ้ยเธอ จับโน้ตบุ๊กให้หน่อยมันมันแบบมันไม่เท่เล็กๆอะนะพูดง่ายๆ แน่นะ ก็ว่าไปนั่นนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของเหตุผลเล็กๆน้อยๆที่คิดว่า เยี่ยมผมอยากให้ Acer ใส่อย่างนี้มาทุกเครื่องนะ มันจะเยี่ยมมากเลย Acer Acer อาจจะบอกว่า ก็ไปซื้อทุกเครื่องดีจะได้รู้ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมรวยกันแล้วกันนะ โอเคเรื่องราวของเจ้าโน้ตบุ๊กก็ประมาณนี้นะครับผมถือว่าสรุปแล้วหน้าตาถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเรียบง่าย ดูเหมาะกับที่เราจะถือไปแบบนี้นะถือไปเรียนมหาลัย แม่หญิงจะกรี๊ดไหมเนี่ยนะ เออ ก็ว่าไปนั่นนะครับโอเคผมว่าเพื่อนๆน่าจะ ฟังผมเบื่อแล้วเอาเป็นว่าเราจบวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆที่จะชอบ วิดีโอของผมแล้วก็ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้ นะ ถ้าผมมีบ้านผมก็จะรีวิวบ้านให้ดู <laughs> จนกว่าจะเจอกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอการแกะกล่องครั้งหน้าหวังว่าครั้งนี้จะสนุกสนานกัน ครั้งหน้าจะเป็นวิดีโออะไรต่อไปผมอาจจะรีวิวซุปเปอร์คาร์ก็ได้ใครจะไปรู้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ